มาทำเค้กโอรีโอ้นึ่งกัน เชื่อไหมว่าทำง่ายมาก ใช้วัตถุดิบหลักแค่ 2 อย่างเท่านั้นเอง เนื้อขนมจะออกหนึบๆนำโอรีโอมา 8 ชิ้น ไส้ตรงกลางจะใช้เป็นสีอะไรก็ได้นำครีมที่อยู่ตรงกลางของโอรีโอมาเก็บรวมกันไว้ เอาโอรีโอที่ไม่มีครีมมาบดหรือตำให้ละเอียด จากนั้นเทใส่ชาม นำนมรสไหนยี่ห้อไหนก็ได้มาใช้นมโรงเรียนก็ได้ ใส่ลงไป 80 ml คนให้เข้ากัน นำถ้วยฟอยล์ 3219 มา ถ้าไม่มีใช้เป็นถ้วยอะไรก็ได้นะคะ ที่ทนความร้อนได้ นำโอรีโอผสมนมที่เตรียมไว้เทใส่ลงไปในถ้วยเบอร์นี้ 4 ถ้วย จริงๆ เทแค่ 3 ถ้วยก็ได้ค่ะ แต่ว่าบ้านป้ามี 4 คนนะ ถ้าทำแค่ 3 อันเดี๋ยวตีกัน นำน้ำใส่ซึ้งต้มให้เดือด ใช้ซึ้งธรรมดาบ้านๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องใช้แบบนี้ก็ได้ นึ่งขนมบนน้ำเดือดใช้ไฟกลางนึ่งเป็นเวลา 10 นาที หลังครบ 10 นาทีลองใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปในเนื้อขนมดูนะคะ ถ้าไม่มีเนื้อขนมติดไม้ขึ้นมาเป็นอันใช้ได้ ปิดเตานำขนมออกจากซึ้งนำครีมที่เราแยกไว้ใส่ลงไปในซึ้งที่ปิดเตาแล้ว วางแค่แป๊บเดียวพอนะคะ เพื่อให้ครีมนิ่มลง ถ้าเกิดว่าวางในซึ้งนานเกินไปความร้อนจะทำให้มีน้ำมันแยกออกมาจากตัวครีมแบบนี้ ซึ่งไม่ใช่ปัญหาแต่มันไม่สวย นำครีมใส่ถุงบีบ เลือกใช้หัวบีบเบอร์ที่ชอบ แล้วก็บีบตกแต่งลงไปบนหน้าขนมได้เลยค่ะ ตัวขนมจะไม่หวานมาก ใครชอบหวานๆสามารถใช้นมรสหวานได้ ใครมีน้ำตาลเรนโบว์โรยตกแต่งได้